สวัสดีครับสมิธออโต้พาร์ทครับวันนี้นะครับทดสอบกับโปรแกรม techstream นะครับเวอร์ชันล่าสุด 16.30.013 นะครับ ทดสอบกับ Toyota Avanza นะครับ ใช้หัว Tactic Open Pod นะครับ อันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ดูได้หลายระบบนะครับ EFI AT ABS นะครับ EPS EMO นะครับAirbag ABS นะครับ แล้วก็ Active Test ได้ทุกระบบนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู Active Test นะครับ ตอนนี้ก็ดูค่าสดได้นะครับ โอเคครับ ผ่านอยู่ครับ ระบบในส่วนของเวอร์ชันนะครับใหม่นะครับ 16.30.013 นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ อันนี้เป็นการดูค่าสดของเครื่องยนต์นะครับ